สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ พี่จอยนึกได้ค่ะ ว่าพี่จอยลืมโซ่ เจ้าน้ำทิพย์ค่ะ โซ่ตัวเล็กๆสั้นๆ ที่ไว้ใส่สำหรับ ไม่ให้เดินเร็วค่ะ เขาเรียก ปลอกที่ใส่ แล้วทีนี้พี่จอยมาที่วังทะลุนะคะ ก็มาเจอ สภาพนี้เลยค่ะ มาเร็วมาก ทั้งที่ มาเร็วนี่คือน้ำนะไหลหลากขึ้น มาเร็วมากทั้งที่ไม่มีฝน ไม่มีพายุนะคะ พี่จอยก็ไม่รู้จะสงสารต้นไม้ดี หรือสงสารสามสาวดี ในระยะเวลา 9 เดือนค่ะ ที่ ล่ามของ สามสาวนะคะ ต้นไม้ต้นนั้นท่วมแล้วค่ะ ดีนะคะ พี่จอยตัดสินใจพาสามสาว ขึ้นบ้าน
หนีโควิดไม่พอมาหนีน้ำท่วมอีก
ใช่ค่ะ ก็แบบเหมือนจะแบบ จะเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดไหมคะ
อืม
พอ จะไปเอานะคะ มองเห็นเรือ ปะโทปะทังค่ะ เจ้าของเรือล็อกใส่ตัวยูแล้วพี่จอยจะไปแบบไหนคะ
ตัวยูอะไร
ใส่ไอ้โซเล็กค่ะ โซเล็กกุญแจล็อก เนี่ยค่ะ มีตั้ง2ลำนะคะ เดี๋ยวพี่จอยก็เลยแบบ แล้วระดับน้ำก็เชี่ยวด้วยนะคะ ที่แรกคิดว่า มองเห็นเรือแล้วก็ พี่จอยจะใช้เรือพายไปเอาโซ่ ปลอกของเจ้าน้ำทิพย์แต่ ไปไม่ได้แล้วค่ะ โอ้ยนอ
เรือคันแพงนะป๊าเขาก็เลยล็อกไว้
ก็ เขาก็ไม่ใช่แบบว่ากลัวคนใช้หรอกมั้งก็คือ ประมาณแบบว่าน้ำอาจจะเชี่ยว
อืม
แรงแล้วทีนี้เขาก็ระวังไว้ก่อนคือการล็อกไว้ที่ต้นไม้ดีกว่า
กลัวเรือมันไปกับน้ำ
ค่ะยังไงเขาก็ต้อง ปลอดภัยไว้ก่อน พี่จอยมาก็ได้พบกับคนหาปลานะคะคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยมองเขาหายไป2หัว เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันตอนที่น้ำมันยังไม่มาเขาใส่ไว้กะว่าจะ ใส่แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วค่อยมาลื้อมาดูปลาว่าติดไหมแต่เขาก็เลย สูญเสียมอง นี่ขนาดเป็นมองนะคะ
ไม่คิดว่ามันจะท่วมเนาะอยู่นี่มาจนแบบ8 เดือนเนาะ
ก็ อีกไม่ มากเท่าไหร่ค่ะจะถึงแบบขอบตลิ่งนะคะ
เนี่ย
โอ้วังทะลุเรา พี่จอยก็คาดว่านะน่าจะขึ้นถึง ถนนดำค่ะถนนหลวงเลย ก็ต้องคอยดู กันไป แต่สามสาวพ้นแล้วค่ะ พี่จอยอยากจะบอก มีที่อยู่ที่ล่ามแบบโอเคแต่มันเป็นชั่วคราวค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จอยจะพาไปดูนะคะทางรถ ปิกอัพหรือรถ BM พี่จอยที่ เคยขนหญ้ามาให้สามสาวนะคะ เนี่ยค่ะไปเลย เนี่ยค่ะ ทาง ที่เรานำ หญ้าเนเปียนะคะไปให้สามสาวแล้วหลักล่ามอยู่ตรงนู้น โอ้ดูจากสภาพแล้วแบบ คงลึกค่ะลึกมาก แล้วพี่จอยจะไปเอาปลอกได้ยังไง
จะว่ายน้ำไปก็ไม่ไหวนะไกลนะ
อันนี้มัน เป็นปลอก ที่ใส่ขานี้ทำมาจากกระบี่นะคะ เนี่ยค่ะ พี่จอยก็คิดกับปลอก อยากจะได้กลับคืนมา แต่พี่จอยก็ ไม่กล้าเสี่ยง
จะทิ้งก็เสียดาย
ใช่
รอให้น้ำลดดีกว่าค่อยมาเอา
แล้วจะไหลไปกับน้ำไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันจะไปกับน้ำไหมคะ ปลอก
แล้วว่าให้น้ำลดแล้วค่อยมาดูใหม่ก็ได้ แต่ มันไม่ไปกับน้ำหรอก สิ่งสำคัญคือมันผุ
ใช่ แต่ก็ พี่จอยไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะคะ ก็เลยแบบอะไรอาวรณ์กับ ปลอกเจ้า น้ำทิพย์ เพราะว่าพอดีพี่จอยคิดได้ไง จะผสม เจ้าน้ำค้างมันต้องใช้อะค่ะ จะไปให้ช่างทำใหม่ก็ มันต้องใช้เหล็ก มันต้องมีเหล็ก โอ้ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะคะ ถึงจะ ลด หรืออาจจะเพิ่ม ใช่ไหม
ไม่คิดเลยเนาะว่าหลักสามสาวจะท่วมได้ขนาดนี้แบบเป็นเหมือนทะเลดีๆเลยแบบแต่ก่อนตรงนี้นะคะ จะแห้งแล้งจะแบบ รถลาก็จะวิ่งผ่านได้เนาะ แค่ระยะเวลาไม่กี่วันเองแบบท่วมมาแบบเหมือนทะเลสาบกันไปเลยเนาะ
ดูหลักสีนวลดิ พอๆกันเลย หลักแม่สีนวลพังสีนวลค่ะ พอๆกับหลักสามสาวเลย
ช่วงนี้อากาศร้อนก็ไม่มีคนหาปลานะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง กดช่องการเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้า FC ท่านใดนะคะ สนใจติดต่อ สามสาวดาวซิ่ง ก็หรือติดต่อพี่จอยนะคะ ก็จะมีเบอร์ให้ในคลิป ด้านล่างนะคะ
แล้วพบกันค่ะ
นี่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย